ตำนานจากแฟนๆแซวนางเอกดัง2ทุ่มเป็นทนาย4ทุ่มเป็นหมอค่ะ ขึ้นแท่นนักแสดงที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ของทางช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหลิงหลิงศิริลักษณ์คองในตอนนี้กำลังมีซีรีส์เรื่องใจซ่อนรัก on air อยู่ ล่าสุดค่ะทั้งเพจยูริขึ้นสมองได้ออกมาโพสต์ภาพของหลิงหลิงพร้อมทั้งแซวว่า2ทุ่มครึ่งเป็นทนายและ4ทุ่มครึ่งเป็นหมออ๋อที่แท้รับหลายจ็อบนี่เองแค่2ชั่วโมงก็พลิกชีวิตได้ มีหน้าล่ะถึงมึนๆอื่นๆไม่ get สิ่งที่น้องเอิญกับอิงฟ้าทำค่ะ เรื่องที่เล่นก็เป็นทนายคือในวันที่ฝนพร่างพราย และเรื่องที่เป็นหมอก็คือใจซ่อนรักนั่นเองค่ะ